ก็ยังอยู่กับสาวเขมรคนนี้นะครับ คือสาวเขมรคนนี้ก็ เธอก็ชอบที่จะโปรโมทชุดไทยชุดนางอัปสรา ไปทั่วนะครับ คือว่าไปทั่วที่มาแล้วครับ แม้แต่ประเทศที่มีอากาศหนาว มีหิมะเธอก็ยังใส่ชุดนี้ไปโปรโมท ที่ขาดไม่ได้ก็คือธงชาติของกัมพูชา นั่นก็แสดงว่านี่คือเป็นเอกลักษณ์ของชนชาตินี้เลยทีเดียวก็ว่าได้ แม้ว่าการโปรโมทชุดนางอัปสราที่มีต้นกำเนิดมาจากกำแพงของพวกเขาในความคิดของพวกเขานั้น คือโปรโมทไปทั่วแหละป่าเขาลำเนาไพรก็ไปทะเลทรายก็ไป ประเทศที่มีหิมะตกก็ไป แต่ก็ไม่ได้รับความสนใจเท่าที่ควร ก็เพราะอะไรเหรอเพราะว่าต่างชาติที่เขารู้จักประเทศไทย เขาก็มองออกนี่คือชุดไทยแท้ๆแต่เขมรก็พยายามหน้าด้านหน้ามึนมาเอาว่ามามาบอกทุกคนว่านี่คือชุดของเขมรที่ประเทศไทยก๊อปปี้มา คือความจริงนะครับคือ อ่าเขมรนั้นถ้าจะบอกว่า เริ่มที่จะมีวัฒนธรรมเป็นของตัวเองนี่ ก็ภายหลังจากสงครามกลางเมืองสิ้นสุดลง แล้วก็ที่เด่นชัดที่สุดก็คือเริ่มมีอินเทอร์เน็ตเข้ามา ก็ทำให้ ชาวเขมรส่วนใหญ่ ก็ได้เห็นโซเชียลของไทยรับรู้เรื่องราวต่างๆของไทยผ่านทีวีไทย ผ่านอินเทอร์เน็ตของไทยบ้าง แล้วก็เริ่มมีความคิดว่าเออ ในเมื่อวัฒนธรรมของเราสูญสลายหรือวัฒนธรรมของเรามีไม่แน่ชัดนั้น ก็คงจะต้องเอาของประเทศเพื่อนบ้านเข้ามาดัดแปลง โดยเฉพาะของไทยนี่เขมรก็ชอบชื่นชอบเหลือเกิน คือผมไม่ได้มาโจมตีคนเขมรนะผมไม่ได้เกลียดคนเขมร แต่ที่ผมพูดคือผมไม่ชอบที่เขาเอา ของเราไปแล้วก็บอกว่าเป็นของเขาโดยอ้างหลักฐานจากกำแพงวัด ซึ่งสิ่งนี้ ชาวเขมรเขาจะภูมิใจสิ่งต่างๆที่อยู่ในกำแพงวัดเป็นจำนวนมาก คือเขาภูมิใจนะ ว่าสิ่ง ที่สลักไว้บนกำแพงเป็นของเขา ไม่ว่าจะเป็นมวยไทยการไล่ลำชุดแต่งกายเครื่องดนตรีต่างๆหรือแม้แต่แคนแคนของชาวอีสาน ก็ยังเอาไป คล้ายๆว่าตอนนี้ก็โอเคอาจจะยังไม่เคลม ก็เห็นว่าส่งคนเขมรนี่มาฝึก มาฝึกการเป่าแคนในประเทศไทยก็หลายอยู่แต่คนไทยก็ดันไปฝึกให้นะครับ แล้วก็เข้ามาดูงานใน ช่างอะไรสิบสองหมู่เหรอ แล้วก็ดันไปฝึกให้เขาอีกแล้วเขาก็จะไปกลับไปที่ประเทศของเขาว่าพวกเขา เราเรียนรู้มา อ่าคล้ายๆว่าเรียนรู้มามาจากบรรพบุรุษของเขาอะไรประมาณนี้ ซึ่งสิ่งเหล่านี้คงจะเกิดขึ้นแน่นอนนะครับ สำหรับสาวเขมรคนนี้เธอก็หน้าตาดีนะครับแต่รู้สึกว่าเธอจะไป คล้ายๆว่าไปประเทศที่มีหิมะมีอากาศหนาวก็ทำให้เธอนั้นปอดบวมขึ้นนะครับคือปอดบวมเลย ผมแล้วเห็นผมเห็นแล้วรู้สึกสงสาร รู้สึกว่าปอดเธอจะบวมหน่อยหน้าอกเธอจะบวมขึ้นมานะครับเพราะว่า อากาศหนาวนะครับ คือเอาเข้าง่ายๆนะถ้า ผู้หลักผู้ใหญ่ของเราไม่ทำอะไรไม่มีการรณรงค์ไม่มีการออกมาปกป้องวัฒนธรรมไทยเนี่ย ผมเชื่อว่าไม่นานชาวเขมรก็สามารถที่จะเคลมได้และสามารถไปขึ้นทะเบียนกับองค์กรต่างๆของโลกใบนี้ได้แน่นอน ถ้ามัวเราแต่แข่งแย่งชิงดีแย่งอำนาจกันอยู่ไม่สนใจ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นมา ไม่รู้จักปกป้อง วัฒนธรรมของเรานะครับ ก็ฝากไปถึงท่านผู้หลักผู้ใหญ่หลายท่านด้วยสิ่งที่เขมรมันเอาไปเนี่ยมันกระทบกระเทือน ถึงไทยนะ ซึ่งตอนนี้อาจจะยังดูไม่มากแต่อนาคตผมเชื่อว่าไทยอาจจะ สูญเสียสิ่งเหล่านี้ไปถ้ามัวแต่ ทะเลาะกันไม่สนใจ